เช้านี้ที่บ้านเรานะคะ มาดูความน่ารักของเด็กๆค่ะ เขาทำอะไรกันเนาะเขาเล่นอะไรกันเนาะ สมสีทำอะไรคะ โอ้ยดูแลพี่อย่างดีเลย พี่ก็นอนหลับสบาย เช้านี้อากาศดีๆนะคะ
เขามีอาหารกินอิ่ม
กินอะไรหรือยัง หลังจากคุณพ่อให้กินนมแล้วนะคะ เด็กๆก็จะเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะ ดู ความสุขที่แท้จริง จะมาดูแลแม่ ดูแลพี่ก็พอแล้วลูก นะคะ อ๋อ พี่ก็ลุกขึ้นมา ตาแป๋วเลย ความสุขที่มี นะคะ ในวันที่อากาศดีๆค่ะ เช้านี้ที่บ้านเรา อากาศดีดี เมื่อเช้าอากาศเย็นนะคะ เห็นมีหมอกด้วย นะคะ เอาดูแลน้องหน่อยสิ นุจรี ไม่ยอมเลย นุจรี สมศรี ดอกไม้สวยไหมคะ ชิเมโจได้ไม่มากินนะเนี่ย ดอกไม้บ้านสมศรีสวยสวย ตื่นเช้ามาก็สดชื่นสดใสอยู่กับเด็กๆ อยู่กับความสุขอยู่กับธรรมชาติ หลังจากดื่มกาแฟแล้วก็จะมา เดินเล่นดูเด็กๆเล่นกันนะคะ บ้านเล็กๆ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ก็อบอุ่นดีตามประสาบ้านนอกนะคะ คุณสามีก็เก็บกวาดทำความสะอาดบ้าน นะคะเจ้ามูเลีย เหนื่อยจัง